คำว่าดีกับไม่ดีเราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
พอกับไม่พอมากกว่า
โอ้ยพี่จิมมี่ เฮ้ย
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เสพยาวเนี่ย
ไม่ทำอุปกรณ์อยู่
นี่เป็นคนใต้ คนใต้ที่ไหนวะเนี่ย
คนมอน
คน
คนมอนคนมอน
คนใต้หรือคนมอญเนี่ย
คนมอน
อ่ะเข้ารายการเลยดีกว่า
วันนี้ต้อนรับสู่รายการ UPNEXT Brought to you by Nexter วันนี้เรามากันที่ร้านทิดอ๊อดครับทิดอ๊อดก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม ในวงการรถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Eco City Mid Size Big Size Super Size Super Car ต้องมาที่นี่กันหมดเพื่อมาปรึกษาเรื่องเบรก เรื่องเอ่อการอัปเกรด
แค่เรื่องเบรกเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยพี่
สำคัญสำหรับผมนะสำคัญด้วยที่ผมอยู่ในวงการรถแข่งมานาน
โอ้โหเอาอีกแล้ว
นะครับรายการคุยครับขอคุยบ้างเถอะไม่เคยโม้เลยว่าตัวเองทำอะไรยังไงบ้างไม่มีใครรู้นะว่าผมจริงๆแล้วผมทำอะไรทำหลายหลายอาชีพมากแต่ว่ามันสำคัญมากเพราะว่าคืบเดียว
คุยกันคุยกัน
มันพูดถึงชีวิตคนได้เลยในการเบรกเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเบรกที่ดีมันเป็นอย่างไรเลือกใช้ให้ถูกราคามีตั้งแต่แบบ แบบราคาประหยัดจนถึงคุณมีเหลือแค่ไหนคุณซื้อใส่ได้หมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าทิดอ๊อดวันนี้เขามีอะไรกันไป ตอนนี้เราอยู่กับ ทายาท generation ที่สอง นี่ครับคุณจักรครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
ทิศจักรครับผมร้านทิศออสเบรกครับ
ที่นี่อ่ะคือทำเฉพาะเบรกอย่างเดียวหรืออะไรยังไง
เราเน้นเบรกเป็นหลักครับผม
ครับ
เพราะว่าเราทำมาตั้งแต่ ประมาณสิบปีที่แล้วครับสมัยก่อนตั้งแต่อยู่ต้นไทรครับ
ตอนนั้นตอนนั้นพ่อทำอะไรหมายถึงว่าพ่อแข่งรถอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไร
ตอนนั้นขายขายมอไซค์แล้วก็แต่งรถครับ
อ๋อ
แล้วก็มาแต่งเบรกรถยนต์เราก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่แปลงดิสหลังอย่างเดียวก่อนเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆขยับเป็นพวกเบรกซิ่ง Brembo
ก็คือพ่อเอ่อเหมือนว่าก็เล่นรถอยู่
ใช่ครับผม
มอไซค์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีความคิดว่าเฮ้ยเบรกมันสำคัญเราก็มามุ่งแต่เบรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วตอนนั้นคุณจักรอายุประมาณเท่าไหร่ตอนที่แบบเริ่มมาช่วยพ่อหรือ
ประมาณยี่ยี่สิบกว่ากว่าครับ
สนใจในเรื่องเบรก อ่าฮะแล้วมันเป็นยังไงว่าเบรกสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยมันมีมันมีความแตกต่างยังไง
คือ ความแตกต่างมันอยู่ที่ความเร็วของรถครับ
อืม
เพราะว่ารถยิ่งรุ่นใหม่มากขึ้น แรงม้าแรงบิดยิ่งเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เราต้องหาเบรกให้มันสัมพันธ์กับตัวรถ
ครับ
ที่เราจะต้องใส่ไป อย่างสมัยก่อนเงี้ยไม่ได้แรงมาก
อืม
ส่วนใหญ่ไมตี้ไทเกอร์ก็ดิสหลังโตต้าคาว
อ๋อโอเค
แต่ถ้าสมมุติเป็นวีโก้รีโว
อ่า
คาวไม่อยู่แล้ว
อ่า
ลูกสูบมันเล็กผ้าเบรกมันเล็ก
อ่า
รับแรงม้าพวกนี้ไม่ไหว
อ๋อใช่เพราะว่าเอาเอายกตัวอย่างสมมติว่าอีซูซุมังกรทอง
ครับผม
มันแค่ไม่ถึงร้อยม้า
ใช่ครับ
เบรกจริงๆเบรกของมันก็โอเคอยู่อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ถ้าไปอ่าอ่าในในช่วงในช่วงนั้นที่แบบวัยรุ่นเอามาแต่งกันเอ่อใส่เทอร์โบให้ใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็ตาม
ครับผม
รถมันเร็วขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเบรกตามแรงม้า
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็อย่างที่พูดอะบอกถูกแล้วว่า รถสมัยใหม่แรงมาก
ใช่ครับ
ยิ่งเป็น อ่ารถซุปเปอร์คาร์เอาเอาแต่ไม่ต้องซุปเปอร์คาร์ก็ได้ซุปเปอร์คาร์มันแรงอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
มันก็มากับเบรกที่ดีอยู่แล้วแต่เอายกตัวอย่างอ่า
ครับผม
เซตตี้รุ่นเซตตี้ตัวใหม่
ครับผม
ก็เป็นรถเทอร์โบ
ใช่ครับ
ซึ่งแรงม้าแรงบิดมันก็มากกว่าเพราะฉะนั้นมันต้องใช้การช่วยการเบรก
ครับผม ใช่ครับ
ช่วย
ที่ดีขึ้นคือถามว่าโรงงานให้มาดีไหม
ที่ดีขึ้น
ดีครับ
ก็ดีแล้ว
ในระดับหนึ่งแต่รถเมื่อออกมาแล้วครับ
อ่า
จูน
ครับ
ความเร็วต้องมี
อืม
ความปลอดภัยที่ให้มาไม่พอ
อ่า
คำว่าดีกับไม่ดี เราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
พอกับไม่พอมากกว่า
ซึ่งเพราะฉะนั้นการอัปเกรดเบรกมันก็ทำให้ย่นระยะเบรกตรงนั้นลงมา
ครับผม ระยะสั้นลง ใช่ครับผม
เพื่อความปลอดภัยจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
นี่มันมันแค่นิดเดียวนะเอาสมมติว่าเบรกสั้นกว่าคืบเดียวอ่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
แต่ถ้าคืบนึงนะนะคุณไม่ไปชนมอเตอร์ไซค์ข้างหน้ามันคือ
ใช่ครับ ชีวิตนะครับ
ชีวิต <laughs> ใช่
ชีวิต
ของที่นี่มีขายอะไรบ้างยี่ห้ออะไรบ้าง
เบมโบ
เบมโบนี่มันของประเทศอะไร
อ่าอิตาลีครับผม
อิตาลี
แล้วก็มีสปาร์ต้าอเมริกา เอเลส
อะไร
ถ้าลูกค้าต้องการเราก็เบิกได้ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่า
ครับผม
แล้วก็ B เอ่อ ดี บี เอ
ดี บี เอ ก็จะเป็นจานเบรกของออสเตรเลีย
ของออสเตรเลีย
ใช่ครับผม แล้วก็สายถักเฮล
แล้ว เฮลไซถักประโยชน์มันคืออะไร
เอ่อสายถักเนี่ยครับ คนบางคนมองว่าใส่แล้วจะเห็นผลหรือเปล่า
อ่า
ไม่เห็นมั้ง
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วการทำงานของอ่า
อาจจะสวยแค่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือจริงๆความสวยมันแทบจะไม่ได้เห็นเลย เพราะมันอยู่ข้างในล้อแต่การทำงานของมันเนี่ย
อ่า <laughs>
คือสายเดิมของเดิมที่เป็นยางครับ
ครับ
ยางเมื่อเจอความร้อนของน้ำมันเบรกวิ่งผ่าน
โอ้แต่น้ำมันน้ำมันเบรกมันร้อนมากมันร้อนมากร้อนมากอ่า
จะเกิดการขยายตัวใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นสายถักเนี่ย มันจะไม่มีการขยายตัว
ครับ
เลยให้ทำให้แรงดันมันเบรกมาคงที่ เบรกเสถียรขึ้น
อ๋อ
กระชับขึ้น
โอเค
แล้วมาไวขึ้น
ถ้าเปลี่ยนแต่มีเคยเห็นเอ่อรถแข่งที่ อัปเกรดเบรกแต่ว่าประหยัดไม่อยากเปลี่ยนสายถัก
ครับ
พอเบรกนานๆ หลายๆรอบแล้วเนี่ย
ครับ
น้ำมันเบรกมันร้อนมันจะร้อนมันร้อนมากจริงนะ
ใช่ครับ ร้อนจริงครับ
ร้อนแบบลวกได้เลยอะ แล้วอพอสายมันขยายตัวได้เพราะว่ามันเป็นยาง
ใช่ครับสายเดิมเป็นยาง
มันก็ระบขยายไปบ่อยปุ๊บมันแตกพอแตกคราวนี้
ครับผมบวมแล้วก็แตก
หลุดโค้งเลย
ใช่ครับ
เห็นเยอะเห็นเยอะในสนามแข่งจริงก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ควรจะเปลี่ยนแม้กระทั่งรถบ้านก็เปลี่ยนไปเถอะมันไม่ใช่ปัญหาเออมันไม่มันไม่ได้
เปลี่ยน รถบ้านเปลี่ยนก็ดีกว่าครับดีขึ้นครับผม
ไม่ไม่มีไม่มีข้อเสียดีกว่าข้อเสียอาจจะแค่จ่ายเยอะขึ้นนิดนึง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ราคามันสูงกว่าชาวบ้านนิดนึง แต่มันรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
เอาว่ามันเริ่มต้นเท่าไหร่
คู่หนึ่งสามพันแปดครับ
เฮ้ยไม่แพง โอเคโอเค
ใช่ครับผมจริงๆผมว่าราคามันก็ดูดีนะครับ
อ่า
มันแลกกับวารันตีที่เขาให้มาตลอดอายุการใช้งานนะพี่
ถูก ใช่
สมมุติพี่เปลี่ยนคู่หนึ่ง ข้างซ้าย ซึมหน่อยหนึ่งสมมุติใช้ไปสี่ปีแล้วซึมหน่อยหนึ่ง
อ่า
บริษัทเฮลแม่งเปลี่ยนให้คู่หนึ่งเลย
มันไม่ได้มีเกี่ยวกับว่าต้องเป็นรถรุ่นไหนอะไรไงคือมาได้หมดเลย
มาได้หมดครับผมใช่ครับยกเว้นรถถังเนี่ยมันถอดล้อยาก
ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรใช่ไหม โอ้ โห
งานก็ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือฮับเบรกฮับจานเบรก
อันนี้คือของที่นี่เลย
รถ ใช่ครับผมสร้างเองเลยอันนี้คือเราสั่งอลูมิเนียมเข้ามา
อลูมิเนียมเป็นของเป็นเบอร์อะไร
เอ่ออันนี้หกศูนย์หกหนึ่งครับเอกลักษณ์เราก็จะทำให้เป็นงาน custom
ครับ
ลวดลายเฉพาะคัน
ถ้าผมอยากได้ชื่อผมข้างๆใช่ไหม
มีครับมีครับผมทำไว้มีลูกค้าสั่งไว้อยู่อยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูทีหลัง
เหรอเออเฮ้ยดีดีดี
นี่ครับแล้วก็งานขานี่ครับ ผมให้ความสำคัญกับงานขามาก
ทำไมทำไมถึงสำคัญ
เอ่อมันรับแรงกดเยอะที่สุด
อ๋อโอเค
ด้วยความเร็วรถเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อ่าฮะ
ทุกครั้งที่มีการเบรกระบบเบรกจะดึงเข้าหาศูนย์ทันทีเพราะฉะนั้นต้องรับแรงกดให้ได้มาก
อ่า อ๋อเออสำคัญ
ผมเลือกใช้อลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงเพราะว่าพวกนี้มันใบจานมันใหญ่ขึ้นมันเป็นหนักที่ใบจานอยู่แล้วครับ
อ่า
อะไรที่มันเบาได้และแข็งแรงได้เราก็เลือกใช้
ใช่โอ้โหในนี้เป็นก็ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่ร้านขายเบรก นะเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรพวกนี้แต่ว่านี่คือสร้างกันเองแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็เครื่องเลสแล้วก็ขึ้นฮับ
อ๋อมาอย่างงี้
ใช่ครับผม
โอเค
งานเราก็จะสั่งมาเป็นก้อนครับ
อ่าโอเคเริ่มต้นคืออย่างนี้
ครับผมเริ่ม
หรือว่าเป็นแท่งยาวๆอ๋อเป็นแท่งยาวๆมาแล้วเราก็ตัดอีกทีหนึ่ง
เป็นแท่งยาวๆแล้วซอยมาครับ ซอยมาตามขนาดตามขนาดรถที่เราต้องการใช้
อ่า
ความหนาความใหญ่
แล้วก็มากลึงออก
กึ่งออกเรียบกึ่งให้มัน
จะเรียกจะเรียกก็เขาว่ากลึงมาหรือว่า ซี เอ็น ซี จะฟังดูดีกว่า
ซี เอ็น ซี ก็จริงๆมันก็ ซี เอ็น ซี ครับ
<laughs> เออ
มันก็ต้องมาปาดเรียบก่อนแล้วก็เขียนแบบขึ้นมา
อ่า ครับ
วัดระยะตามรถรุ่นที่เราจะทำขึ้นมา
อืม ครับ
เขียนแบบปุ๊บแล้วก็มาขึ้นเครื่อง มันก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้
อ่า
รูปแบบที่เราต้องการเสร็จปุ๊บ เราก็จะขึ้นไปเครื่องนี้
กำลังทำงานอยู่อ่ะ
rim machine
อ๋อ
มันจะกัดลวดลายที่เราเขียนแบบไว้
อ๋อ
ตามที่เราต้องการอย่างเช่นอันนี้ครับอันนี้กัดเสร็จแล้วใช่ครับ
อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บผิวอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นี่เป็นงานดิบอยู่
อืม
นี่ดีแม็กสองพันยี่สิบ
โอ้ดีแม็กก็มากันแล้ว
ครับผม
แต่ว่ารถกระบะสมัยเนี้ยต้อง
แรงมากครับ
ต้อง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 ให้ความสำคัญกับเรื่องเบรกด้วย
ใช่ครับ
รถแรงมาก
ม้ามาม้ามาตัวรถธรรมดาก็ร้อยกว่าครับ
ๆใช่
ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบสามเริ่ม
แล้วทำกันทีไม่ได้ทำกันน้อยๆทำกันเต็ม
ใช่ครับผม
นะฮะเพราะว่าเบรกก็คือสำคัญก็ต้องก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วย เนี่ยพอเข้ามาเห็นแล้วอ่ะมันคือการที่ว่าเขาเขาสะสม เอ่อประสบการณ์ นะฮะเชื่อว่าแรกแรกแรกเริ่มต้นไม่ได้มีอย่างนี้
ไม่ครับ
อ่าเพราะว่าแล้วเขาก็
คือ แรกๆเนี่ย พอจากเราเริ่มทำดิสหลังแรกๆใช่ไหมครับแล้วเราเริ่มมาหันมาหาเบรกซิ่ง
ครับ
สมัยก่อนมันยังไม่มีเจ้าไหน ที่เขาทำเป็น ซี เอ็น ซี กัน
อืม
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เป็นแค่ร้านใต้ต้นไทร
อืม
แบบอยู่ในหัว
ครับ
ไปจ้างเขาทำ
อ่า
ทำออกมา ไม่ถูกใจ
อ่า
เอาใหม่ให้จ้างเขาใหม่เสียเงินหลายๆรอบยอมเสียยอมซื้อประสบการณ์ครับ
ครับ
จนได้แบบที่ถูกใจใส่รถลูกค้าโอเคลองขับ เสถียร ไม่สั่น ไม่ดัง ทีนี้เราก็เริ่มค่อยๆเก็บหอมรอมริบ
ครับ
จนเราซื้อเครื่องเองมาเขียนเองทุกอย่างที่เราทำขึ้นมาครับเราจะไม่ได้เริ่มจากเอ่อ
อืม
machine เลยทีเดียว
ครับ
ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆครับ
เออ
เราจะทดลองเป็นไม้ขึ้นมาก่อน
ฮะ
นะครับ
อ่า
พอเราทดลองขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ระยะสูงต่ำ
ครับ
ได้
ครับ
ระยะกลางซ้ายขวาได้
อ๋อก็คือก็คือเอาไปลองเทียบก่อนได้เลยเพราะมันไม่ติดกับอะไรยังไง
ใช่ครับผมใช่ครับ พอได้เสร็จปุ๊บทุกอย่างเราก็จะเริ่มเพิ่มความหนาขึ้นมา
ครับ
ให้ได้มากที่สุด
อืม
เท่าที่จะมากได้ เพราะยิ่งหนายิ่งแข็งแรง
อ่าถูก
ครับผม
แล้วเมื่อกี้เห็นมีเอ่ยว่าทำกำลังทำรถซิ่งอยู่คันหนึ่งอยู่
ครับผม
ของของก๊อฟ
ครับรถดิฟของอาจารย์ก๊อฟครับ
อ๋อนี่รถดิฟเหรอ
อาจารย์ก๊อฟประทวยเอส
อ้าว
สิบห้า ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะมาทำที่นี่ป่ะ
ส่วนใหญ่ทำไหม ผมก็ทำไปหลายคันนะครับของอาจารย์ก๊อฟ ทำไปหลายคันครับ
<laughs> เพราะว่าผมเห็นข้างหน้ามีคาลิปเปอร์ที่เอ่อสับ ขับ twenty-four อยู่
ใช่ครับผมอาจารย์ก๊อฟ
โอ้โหอย่างสวยเลยเป็นเหมือนกับเป็นยี่ห้อตัวเองเลยนะ
ครับผม
ให้ขอขอไปดูหน่อยได้ไหมว่าทำอะไรกับรถเขามั่ง
ยินดีครับผมเชิญครับ ตัวนี้ครับของอาจารย์ก๊อฟ
นี่อลังการมากแล้วเนี่ย
คอม้าไวแฟบ อันนั้นด้านหน้า
คอนเซปต์ตอนแรกมาคือต้องทำให้เข้ากับ Wi-F
ใช่ครับผม
Wi-F นี่ก็อันนี้คือหลักแสนแล้วนะ <laughs> นี่
<laughs> ทำไปสั่นไปครับ
นะ อันนี้คือหลักแสนแล้วนะคือต้องทำเอ่อเขาเรียกว่าขายึด
ครับผมทำขายึด
ให้เข้ากับ Wi-Fi
ใช่ครับ
แล้วก็เบรก
แล้วก็เข้ากับปั๊มใช่ครับหน้าสี่ pot ใหญ่หลังสี่ pot เล็กแต่หลังใช้สองตัว
เออขอถามหน่อยว่า
ครับผม
ไอ้คำว่า pot เนี่ยคืออะไร
ลูกสูบเบรกครับ
คือลูกสูบ
ใช่ครับผม
ที่ลูกสูบที่เป็นตัวดันผ้าเบรกอ๋อ
ตัวดันพระเบรกใช่ครับ
ถ้ารถบ้านรถแบบเอ่อซิตี้วีออสทั่วไปมันมีกี่ pot
เอ่อข้างหน้า pot หนึ่งครับเป็น pot ใหญ่
Pot หนึ่งก็คือมัน
ลูกเดียวดันออกมาแล้วก็ใช้หลักสไลด์ดึงข้างหน้าเข้าไป
อ๋อ pot หนึ่งคือมาข้างเดียวนะแต่ถ้าเป็นสอง
ใช่ครับผม
pot ก็จะเป็นสองข้างประกบ
นอกในครับ
อ๋อความสำคัญของมันคืออะไรสมมติสี่ pot อย่างเงี้ยดีกว่าดีกว่าสอง pot ยังไง
เอ่อได้การกระทำที่นุ่มนวลกว่า และไวกว่าครับ
มันก็คือมันมันมันดันออกมาดันดันสองข้างอย่างละอย่างละสองข้างละสอง
ใช่ครับผม มันดัน ใช่ครับมันดันมันดันข้างละสองครับ
อ่าฮะ
ดันข้างละสองแต่มันจะไม่ได้ดันทีเดียวตุ้มเลยนะครับพร้อมกันสี่ลูก
อืม อืม
เอ่อมันจะออกลูกเล็ก แล้วก็ลูกใหญ่ถึงจะออก
อ๋ออ๋อไม่น่าละมันถึงมันถึง
การทำงานของเบรกจะเป็นแบบนี้ มีเล็กใหญ่ใช่ครับผมเบรกเนี่ยใหญ่เล็กเนี่ยครับมันช่วยในความ
ขนาดไม่เท่ากันใช่
smooth ของเบรก feeling เบรก
อืม
ครับผม
อืม
ลูกสูบมันช่วยได้
เยอะที่สุดที่กี่ pot
เยอะที่สุดตอนนี้ครับที่มีอยู่ผมเห็นสิบ pot ครับ
สิบเลยเหรอรถอะไรอ่ะ
สิบ pot เอ่อ Cayenne ครับผม
มันไม่ใช่ว่าเป็นรถสปอร์ตแต่รถมันแรงมากและใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันใช้โมเมนตัมในการ
แรงมาก ใช่ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าแรงเฉื่อยในการที่จะเบรกรถเยอะ
ครับผมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ pot เยอะโอ้โหสิบเลยอ่าเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้าเขาจะมีเบรกอะไรอีกเยอะแยะมากมาย น่าสนใจมันด้วยดีไซน์ด้วยอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อว่าเอ่อประโยชน์ของมันมีอะไรยังไงบ้างตามมาเลยครับ อ่าเรามาคุยกันต่อในเรื่องของเบรกอย่างผมเห็นเบรกแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมียี่ห้อที่ดังๆระดับโลก
ใช่ครับ
แล้วก็จะมียี่ห้อที่มากับรถสมมุติว่าอย่าง Porsche อย่างเงี้ย
Porsche Brembo ครับ Audi Volvo Evolution จี ที อาร์ พวกนี้โบ้ครับ
โอ้แสดงว่า Brembo ก็
Benz O
Brembo จริงๆแล้ว Brembo เป็น
โอ อี เอ็มด้วย
เป็นโอ อี เอ็มบริษัทความแตกต่างของแต่ละยี่ห้อมันมีไหมหมายถึงว่า
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ feeling
มันมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ในการทำงานของเบรกเนี่ยครับแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาออกแบบมาไม่เหมือนกัน
อืม
feeling ในการทำงานเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกันลูกค้าจะเป็นคนเลือกว่าอยากได้ feeling แบบไหนเรามีหน้าที่ตอบโจทย์ให้ลูกค้า
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าถามว่าเอาเบรกรถซิ่งเลยเงี้ยรถสนามเงี้ย
อืม
มันใส่รถบ้านได้ไหม ใส่ได้ครับเบรกไม่อยู่พี่ มันไม่ได้มันไม่ได้ว่าขึ้นชื่อว่าเบรกรถแข่งแล้วแม่งต้องดีนะ
<laughs> อ่าฮะ
เบรกรถแข่งเขาเบรกที่อุณหภูมิร้อน
อ่า
ถ้าเบรกมีผลในการทำงานที่อุณหภูมิร้อนร้อน
อ๋อผ้าเบรกนี่คือ
แล้วแต่เกียรด้วยนะครับ
ต้องถึงอ่าแล้วแต่เขาเรียกว่าวัสดุที่เขาใช้
ใช่ครับผม
มันต้องได้ความร้อนเท่านี้มันถึงจะเบรกดีอ๋อ
ใช่ครับ มันไม่ใช่ว่าขึ้นชื่อว่าเบรกรถแข่งแล้วแม่งดีหมดมันไม่เป็นอย่างนั้นไง
อ่า ยกตัวอย่างสมมติว่า เราจะเห็นข่าวบ่อยในเอ่อวันหยุดยาว
ครับผม
ขึ้นภูเขาลงภูเขาเบรกไม่อยู่เบรกไหม้
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นเพราะอะไร
เอ่อผ้าเบรกทำงานหนักเกินไป
อือฮึ
จานกับผ้าบางทีไม่สัมพันธ์กันจานทนความร้อนไหวแต่ผ้าเบรกทนไม่ไหว ครับผมส่วนเรื่อง
แต่ด้วย
ที่บอกว่าเบรกร้อนแล้วมันจะหยุดเนี่ยมันดีตรงที่ความร้อนสูงเนี่ยคือมันในระยะหนึ่ง
อืม
รถแข่งเขาไม่ได้ใช้ตลอดเวลาใช่ครับเขาวิ่งแค่แป๊บเดียว
ไม่ได้เลียเบรกอ่า อ่าฮะ
แป๊บเดียวก็เปลี่ยนแล้ว
สมมติว่าผมเนี่ยผมเป็นคนนั้นอ่ะแล้วผมเข้ามาที่เนี่ย
อ่าครับ ครับ
คุณจักรจะแนะนำอะไรผม
เอ่อถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมแนะนำผ้าเบรก Nexter
อือฮึ
ที่ทนอุณหภูมิความร้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วเหมาะกับจาน standard ที่อยู่ในตัวรถ
รถบ้านมัน เอ่ออุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่
ไม่เกินหกร้อยหรอกครับเบรกที่เป็นเบรกซิ่งที่ผมแนะนำให้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นตัว Pro Spec
อือฮึ
ตัวนี้อุณหภูมิหกร้อยองศา ที จี หกสามก็ใส่มาแล้วครับเสียโก้
โอ้อ๋อโก้ใส่ตัวนี้เหรอ
ประธานโก้ใส่ตัวนี้ครับ
ประธานโก้นะเอางี้ เลือกก็ใส่ตัวนี้เหรอ
ก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้
ใส่ตัวนี้ อ่าเห็นไหมเดี๋ยวดูนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูนี่ ที่นี่ครับทิดออสครับรับ custom เอ่อคาลิปเปอร์ แล้วสามารถ เอ่อสักลงไป เอ่อ ซี เอ็น ซี ลงไปได้ว่าจะใส่ชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะทำ จิมมี่ UPNEXT พ่อทุกสถาบันแล้วก็เอาไปใส่ใน อีโว มัน
เฮ้
อ่านะเดี๋ยวใส่อีโวมันเออเอางี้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 
เอางี้เลยเหรอ โอ้โห
คือสมมุติ ลูกค้าดิ่งเข้ามาไงครับ คุยกับผมว่า อยากได้เบรกชุดหนึ่ง ผมก็ต้องถามลูกค้าก่อนเลย พี่ต้องคุยกับตัวเองก่อน
อืม
ว่าพี่จะทำเบรกเนี่ยพี่ต้องการอะไร
อืม
ต้องการความปลอดภัยหรือต้องการสวยงาม
ผมเข้ามาผมต้องการสวยงามมีเอ่อฝาครอบพลาสติกไหม
ฝากระติกผมไม่แนะนำเด็ดขาดครับ มันอมความร้อนครับคือเบรกเนี่ยมันร้อนอยู่แล้ว
อ่า
ในการทำงานแล้วยิ่งฝาครอบไปครอบไว้เนี่ย
ครับ
ความร้อนมันก็ไม่กระจายออกบางเคสถึงกับฝาเบรกละลายเลยนะครับ
อ่าเคยเห็น
ครับผมเพราะฉะนั้น
บางทีละลายแล้วเข้าไป
ใช่ไม่ควรครับ
แทรกอยู่ในระหว่างจานกับผ้าอีก
วิธีการติดตั้งมันก็มีไม่เหมือนกันบางที่เจาะคาลิปเปอร์ตาบเกี่ยวบางที่โปะซิลิโคน
อ่า อ่า แล้วเบรก สมัยก่อน
ครับ
กับสมัยเนี้ยมันมีวิวัฒนาการอะไรที่มันพัฒนาขึ้นหรือว่ามีอะไรที่มันแตกต่างหรือว่าดีขึ้นบ้าง
คือพัฒนาการขึ้นก็ควรจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าแบบแรกเลยคือเป็นดรัมเบรก
อือฮึ
มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานดึงสลิงให้ดรัมเบรก
อ่า
ทำงานเบรกมือไฟฟ้าแบบที่สองก็คือจะเป็น servo อยู่ที่ตูดคาลิปเปอร์เดิม
ครับ
servo ทำงานดันลูกสูบออกเพื่อให้เบรกมือทำงาน
อืม อืม
พอปลดคลายปุ๊บมันก็คลายแล้วเบรกเบรกคาลิปเปอร์ก็จะเป็นเบรกปกติ
อ่าฮะ
ส่วนถ้าสมมุติจะเป็นเบรกพวกนี้ครับเราจะมาอัปเกรดเป็นพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เบรกมือไฟฟ้าที่เป็น servo อยู่ที่ตูดคาลิปเปอร์ครับเราก็จะสร้างเบรกมือไฟฟ้าแยกขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
อ่าฮะ
เพื่อให้การทำงานระหว่างเบรกเท้ากับเบรกไฟฟ้าแยกออก
ก็เท่ากับต้องเพิ่มแคลิปเปอร์อีกตัว
ใช่ครับผมก็อย่างที่พี่จิมมี่ถือเมื่อกี้
ตัวเล็ก อ่าฮะ
อย่างเงี้ยจะเป็นหน้าเบรกมือไฟฟ้า
อ๋
ที่เราทำขึ้นมา
อ่า
เรา custom ขึ้นมา
อ่า
ครับผม
อ่าสมมติว่าผมผมมีเป็นรถนอกอะ
ครับ
มันมากับชุดเบรกชุดใหญ่อยู่แล้วแล้วผ้าเบรกผมหมดผมเข้ามา
ครับ
มันมีมีผ้าเบรกอะไรรองรับให้ผมบ้าง
ก็มี Nexter ครับผม Nexter นี่โหรองรับแทบจะเกือบจะทุกรุ่น ถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่มีหมด เบรกซิ่งทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มาจากญี่ปุ่น Ripper Evo Ripper จี ที อาร์
อ่า
พวก Subaru
ครับ
พวกนี้เบรกอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ก็คือ
เพราะเบรก Nexter เขาก็ผลิตที่ญี่ปุ่น เขามีอยู่แล้วครับพวกนี้เขาไม่ได้ขายบ้านเราที่เดียวนะ
อืม อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เห็นแหละว่า ในตู้เอ่อสต็อกสินค้าผ้าเบรกมัน Nexter หมดเลย
ใช่ครับผม
ผมผมพยายามที่จะมองหายี่ห้ออื่นไม่มี
คือผมผมเน้น Nexter เป็นหลัก
อ่าฮะ
จุดดีเลยอ่ะ สองอย่างที่ผมให้เขานะครับ หนึ่งเลยไม่รออุณหภูมิใช้งานจริงได้เลย สองไม่กินจานเบรก
เนี่ยตอนเนี้ยคุยกันมาเยอะแล้วผมอยากลองมีรถอะไรให้ผมลองมั้ง
ครับ มีรถตู้ Majesty คันหนึ่งครับ แล้วก็
อ่า
เอส ยู วี Fortuner ให้คันหนึ่ง
Majesty รถใหญ่
ครับผมสองตันกว่า
reflash ป่ะ
อันนี้ครับ
reflash ได้ยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วแรงแรงขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเบรก
ครับผม <laughs> ครับผม
เอ่อตัว Majesty นี่เป็นเบรกอะไร
เบรกเป็น New Cayenne แบบนี้นะครับ
โอ้โห
หน้าหก pot หลังสี่ pot แต่จานเบรกผม ใส่เป็น ดี บี เอ หน้าสามร้อยเก้าสิบ
อ่า
มิล หลัง สามร้อยแปดสิบ มิล
โอ้โหแล้ว
ผ้าเบรก Nexter ครับผม
แล้วผมจะเห็นว่าเอ่อคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีแบบ เป็นก้อนเดียวเขาเรียกว่าอะไร
mono ครับผม
mono คือเป็นไม่ไม่มีรอยต่อ
เป็นใช่ครับไม่มีรอยต่อของปั๊มเลย เป็นประมาณนี้ครับผม
โอ้โหเบาเนี่ย เบามากอะเนี่ยอีกเขาเรียกว่า
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสองชิ้นประกบกันครับ
สองชิ้นก็จะเป็นครึ่งหนึ่งงี้
ใช่ครับผม
มาประกบกัน
ใช่ครับ
ประโยชน์ประโยชน์คืออะไรอะไรดีกว่า
อันนี้เสถียรกว่าครับ
เพราะว่า
ทางเดินน้ำมันมันอยู่ทางเดียว ถ้าบางบางรุ่นประกบเนี่ย จะเป็น แป๊บอยู่ข้างนอกก็มี แต่บางรุ่นไม่มีแป๊บ ทางเดินน้ำมันจะอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
ก็จะเป็นโอลิงกั้นเอาไว้
อ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือสองชิ้นที่ประกบกัน
ครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเดียวก็มันเป็น ท่อทางเดียวเลย
ใช่ครับผม
แล้วตัว Fortuner
Fortuner ผมใส่คาลิปเปอร์ของ Nexter
อือฮึ
ผ้าเบรก Nexter จานเบรก Nexter ครับผม
โหนี่ชุดใหญ่เลย
อันนี้ชุดใหญ่ของ Nexter เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลอง
ก็ลองเทียบ
ว่า
feeling ดูครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปลองว่า จริงๆนะตอนนี้เหมือนก็ได้ลองผ้าเบรก Nexter แบบจริงจัง ว่ามันดีจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า นะฮะแล้วก็เบรกที่ดีมันต้องเป็นยังไงหมายถึงว่าพอเบรกแล้ว มันจะต้องหัวทิ่มหรือมันจะต้องอะไรยังไง
คือเบรกที่ดีครับ จริงๆต้องดึงลงทั้งคัน
อ่าถ้าคนที่สนใจ อยากจะมาอันนี้อยู่ตอนนี้อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ่อกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่งครับ
กิ่งแก้วยี่สิบห้าทับหนึ่ง
search Google Map ก็ทิศออสราชาเทวะ
อ๋อแล้ว Facebook
ครับผม Facebook ทิศจักรครับผม
ทิศจักร
ทิศจักรวิทย์
ทิศจักรวิทย์
ครับผมเพจก็ทิศออสครับ
แล้วก็เพจ ภาษาไทย
ใช่ครับ ภาษาไทยครับ
โอเคก็ลอง search หากันดูใน เฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดแปด แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าแปด ครับ
โอเค ตามนั้นสนใจมาแนะนำเลยเพราะว่าที่นี่เขารู้จริงเรื่องเบรกสำคัญจริงๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่จักรด้วยวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณสถานที่ เดี๋ยวเราไปลองรถกันว่าเป็นยังไงไป เชิญครับ
พี่จิม พี่จิม
ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไม
ผมขึ้นแท็กซี่กลับบ้านเลยนะ ไปหานะ
<laughs> ต้องไว้ใจไม่ใช่ฝีมือผมนะไว้ใจเบรกของทางทิศเบรกแล้วก็
ผิดเบรกแล้วเหรอพี่ออส
ทิศออส
โอ้โหอะไรเนี่ย
<laughs> ทิศออสแล้วก็เบรกของ Nexter แน่
อ่า พี่จิม
ครับ
บอกหน่อยดิเขาเอารถอะไรมาให้เราลองอะพี่
เขาก็บอกก็มีสองคันคือมี Majesty กับ Fortuner
อ่าแต่เราเลือก Fortuner
แล้ว Fortuner เพราะว่าผมคุ้นเคยกับ
เพราะ
Fortuner มากกว่า
ไอ้คำว่าลองเบรกมันลองยังไงอะ
คนทั่วไปแหละ ที่ที่มีรถขับก็จะรู้อยู่แล้วว่ารถตัวเองเบรกเป็นยังไงคราวนี้การที่จะมาลองเบรกที่ดีขึ้น performance ดีขึ้น มันก็คือดูอาการว่าในการเบรกอ่ะมันเบรกอย่างที่เมื่อกี้ที่จักรพูดหรือเปล่าเป็นการเบรกจากท้ายจะต้องยุบก่อนแล้วหน้าค่อยมาตามมาเพราะว่ามันจะต้องดึงรถลงพื้นวันนี้เราออกมาเส้นคู่ขนานของมอเตอร์เวย์แล้วเดี๋ยวจะหาจังหวะในการลองเบรก ตอนนี้หกสิบนะครับ
จิมมี่ใกล้แล้วจิมมี่จิมมี่จิมมี่โอ้ยโอ้ย
แปดสิบครับ อ๋อมัน
หืม
ผมว่า <laughs> อย่างที่ที่จักรพูดอ่ะคือมันนุ่ม
ใช่มันนุ่ม
มันนุ่ม มันไม่ได้แบบเบรกแล้วแบบ
ใช่
กระแทกเลยหัวทิ่มเลยอะไร
เออผมขับ เอช อาร์ วี ถ้าเบรกยังหัวทิ่มเหมือนกัน
เออ
จิมมี่
อันนี้แปดสิบครับ
เห็น จิมมี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ฟอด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 พอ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 แล้วโอ้ย
ร้อยครับ อันนี้ผมไม่ได้แตะเต็มที่นะ
เฮ้ย
แต่ว่ามันนิ่มมากเลยนะ
เออ
มันนิ่มนิ่มที่เท้าผมแล้วก็ การเบรกก็นิ่มเหมือนกัน
อ่า โอ้ยพี่จิมมี่ เฮ้ย แค่
<laughs> มันนิ่มมากเลยนะ
เออ
แล้วมันควบคุมได้ครับคือเมื่อกี้พวงมาลัยผมไม่ต้องไปแต่งอะไรนะ
อ่าไม่ดิ้นเลย
ผมจับเมื่อกี้ผมจับเบาๆแล้วมันไม่ดิ้น อันนี้อันนี้ต้องพูดก่อน เบรกดี ยางควรจะต้องดีตามนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ล็อกนะแค่เสียงยางมันดังเฉยๆมันไม่ได้ล็อก
อ่าฮะ อ๋อ
ย้ำกันอีกครั้งนะ ทั้งระบบเบรกคือเป็นของ Nexter ก็คือจานคลิปเปอร์แล้วก็ผ้าเบรก มันมันนุ่มมากอ่ะผมพูดตรงว่ามันนุ่มมาก เหมือนสโลแกนเลยนะ
อ่ะ
Speed under control
โอ้
by Nexter
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
โอ้โหนี่ท่องมาทั้งคืนเลยมั้ยเนี่ย
ในเทปนี้ก็ ขอขอบคุณ นะครับทาง คุณพ่อนะทิดออสแล้วก็ ลูกชายเป็นเจนสองในการที่จะมาดูแลต่อ
ต่อไป
อ่าเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทิดจักรเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ Nexter นะครับที่ ให้การสนับสนุนรายการ UPNEXT เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะครับว่าเทปต่อไปเราจะไป เจาะอะไรกัน ใครอยากดูอะไร คอมเมนต์กันมาอ่าคอมเมนต์กันมานะครับ
คอมเมนต์มาดีกว่าอ่า
ก็อย่าลืมกด subscribe like share แล้วก็ เอ่อกดติดตาม
ครับผม
กระดิ่งติดตาม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรก ก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันมา ชอบไม่ชอบอะไร อยากให้ไปไหน อยากให้ทำอะไร ลองคอมเมนต์กันมา แล้วเดี๋ยวว่ากัน ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ Nexter กันอีกครั้ง UPNEXT brought to you by Nexter
โอ้โห
Speed Under Control
หวานเจี๊ยบ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ